I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Lifestyle by Ploy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพากินข้าวค่ะ เรามาดูกันวันนี้เรามีเมนูอะไร นี่ของโปรด อันนี้จะเป็นผัดเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ ช่วงนี้เห็ดเผาะแพงแพงซื้อมาช่วงนี้แพงมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มไข่ปลา แล้วก็จะมีปลานิลทอดนะคะ นี่ไข่ปลา จะมีกุ้ง ปลากระเฉด แล้วก็ไข่เจียวชะอม นี่ค่ะ แล้วก็ผักหลายๆอย่างนะคะ มีสายบัวด้วยค่ะ มาค่ะ กินข้าวกัน ใครที่ยังไม่เคยกินผัดเห็ดเผาะลองทำกินนะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็เอาหอมแดง มีหอมแดงลงไปด้วย <laughs> ทำไมช่วงนี้ลิ้นพันกันบ่อยอย่างนี้ค่ะ อร่อย โอ้ อร่อยมาก มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน แมงวัน อันนี้ตัวเด่นของเรา อร่อยมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มีอะไรก็กดไปได้เลยค่ะ <laughs> กดไปได้ทุกปุ่มเลยค่ะ แกงส้มเราก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน เริ่มเอาส้อมมา โอ้ อร่อย สดร้อนๆ ผักกระเฉด เนี่ย ผักกระเฉด กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ไข่ปลาค่ะ
ตระกูลเห็ดเห็ดนี่ชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเห็ดอะไรก็ช่าง ชอบกินหมด บางครั้ง เพื่อนๆในคลิปอะที่ว่าเขาอยู่เมืองนอกกัน ว่าพากันไปหาเห็ดนี่อิจฉามากเลยนะคะ อยากไป <laughs> ชอบหาเห็ดชอบกินเห็ด นี่ยายโบกล้องเรามันปรับไปปรับมา เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างคำใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆ <laughs> อย่าตกใจกันนะคะ อันนี้ผักกาดขาว
กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากไข่เจียวชะอม กรุบกรอบ เห็ดเผาะนี่ชอบเวลากัดเข้าไปแล้วมันจะ ป๊อปป๊อป ชอบมาก มาชิม ปลานิล นี่ เอาน้ำมา กัน อะไรกัน สมความอยากนะคะ อยากมาหลายวันแล้วไปซื้อในตลาดไม่มี หาซื้อ วันนี้ไปเจอก็เลยซื้อมา เห็ดเผาะไม่แกงกินเท่าไหร่นะคะ กุ้ง มีกุ้งตัวใหญ่ไว้แล้วไม่อยากสักเท่าไหร่ ไว้ให้แฟน ไม่อยากกินมันละ เริ่มจะเบื่อกุ้ง โอ้ซดน้ำอร่อยมากเลย น้ำอัดลมขาดไม่ได้ ขาดน้ำอัดลมไม่ได้ หมอกินน้ำอัดลมแล้วอ้วน เราไม่เห็นจะอ้วนเลย ร้อน ยักษ์ขยับเอง เป็นมันมืด นี่ใกล้หมดแล้ว ให้ดูนะ แกงส้มไข่ปลา อันนี้กล้องแล้วเล่นตลกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง
หมดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ รอ ติดตามคลิปใหม่ คลิปหน้า คลิปต่อต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันหน่อยนะคะ มือใหม่ค่ะ แล้วก็ ฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe มีปุ่มอะไรก็กดได้ทั้งหมดเลยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ